ฉันเดินหลงสงสารมานานเหลือ จนนึกเบื่อเพราะทุกข์มิสุขเห็น ต้องพลัดพรากร่ำไห้จนลำเค็ญ ใช่อยู่เย็นเช่นทิพย์พระนิพพาน ต้องเกิดดับสับเปลี่ยนเวียนกับสัตว์ สารพัดแรงกรรมที่นำขาน มาเกิดตายร่ำไห้จนรำคาญ ไปนิพพานดีกว่าเกิดมาตาย สวัสดีผู้ฟังทุกท่านครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับช่องโลกของนิทาน วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องของอบายภูมิทั้ง 4 ต่อจากคลิปที่แล้ว ซึ่งก่อนหน้านี้ผมก็ได้เล่าเรื่องของนรกภูมิ และเปตภูมิหรือว่าเปรตวิสัยให้ผู้ฟังทุกท่านได้ฟังกันแล้ว วันนี้ผมจะมาเล่าต่อในส่วนของอสุรกายภูมิ ซึ่งอสุรกายภูมินี้ก็จะนับเป็น1ใน 4ของอบายภูมิครับ และเพื่อที่จะไม่พลาดในการรับชมคลิปต่อไปของผม อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ เมื่อพร้อมแล้วก็มาเริ่มรับฟังกันเลยครับ อสุรกายภูมิและเปตภูมินั้น ทั้งสองประเภทนี้เป็นประเภทเดียวกัน คือล้วนแต่มีความทุกข์ยากอย่างแสนสาหัส มีความอดอยากอยู่เป็นนิจนิรันดร์ แต่ทว่าเปรตจะยังดีกว่าอสุรกาย ตรงที่สามารถรับส่วนบุญส่วนกุศลจากญาติมิตรที่อุทิศจากโลกมนุษย์มาให้ ด้วยการอนุโมทนาบุญ และในบางครั้งเมื่อได้รับส่วนบุญแล้วก็อาจจะพ้นจากความทุกข์ยาก หรือพ้นจากสภาพความเป็นเปรตจุติใหม่เป็นเทวดาก็มีครับ ส่วนอสุรกายนั้นจะได้รับความทุกข์ยากจากความอดอยากแสนสาหัสเหมือนกันกับเปรต แต่ถ้าว่าอสุรกายนั้นไม่อาจรับส่วนบุญส่วนกุศลที่ผู้อื่นอุทิศให้ได้ จำต้องทนทุกข์ทรมานอยู่อย่างนั้นจนกว่าจะสิ้นเวรกรรมครับ ซึ่งเรื่องที่ผมจะเล่าต่อไปนี้ เนื้อหาบางส่วนอาจจะมีความก้ำกึ่งกันกับเปรตวิสัยหรือว่าเปตภูมินะครับ จากที่ผมได้ศึกษามา ในคัมภีร์บางเล่มท่านก็กล่าวไว้ว่าบางทีเปรตกับอสุรกายก็อยู่กันเป็นสามีภรรยาก็มีครับ ดังนั้นแล้ว เนื้อหาส่วนใหญ่จึงมีความก้ำกึ่งกันครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเรามาเข้าเนื้อหาหลักกันเลยครับ อสุรกายภูมิ อสุรกายภูมิคือภพภูมิของอสุรกาย ตั้งอยู่ภายใต้ภูเขาสิเนรุราช ที่ตั้งอยู่ในท่ามกลางจักรวาล เชิงเขาสิเนรุราชอย่างลง ในระหว่างเขาตีกูด 4,000 โยชน์ ประดุจภาชนะที่ตั้งไว้เหนือเตารองรับสิเนรุราชมิให้ไหวโคลง ในระหว่างเขาตรีกูฏโดยยาวและกว้าง 10,000 โยชน์เป็นที่อยู่แห่งอสูรทั้งปวง เมืองอสูรนั้นตั้งอยู่เหนือพื้นแผ่นดินฝุ่นในจักรวาล พื้นนครอสูรนั้นดาดาษไปด้วยทรายแก้ว ในวรรณกรรมรัตนโกสินทร์กล่าวถึงภพอสูรไว้ดังนี้ครับ เมืองอสูรนั้นตั้งอยู่ภายใต้เชิงเขาสิเนรุราช ตั้งเป็นสี่เมืองสี่ทิศ เปรียบเสมือนก้อนเส้าทั้งสี่ ในระหว่างอสูรบุรีมีต้นแคฝอยสูง100 โยชน์ เป็นต้นไม้ประจำเมืองอสูร ลำต้นและกิ่งและปริมณฑลรอบร่มแห่งแคฝอย เท่ากับต้นปาริชาติในภพดาวดึงส์ อสูรบุรีนั้นแวดล้อมด้วยกำแพงทองเหมือนกันทั้งสี่เมือง แต่ละเมืองมีซุ้มทวาร 1,000 ภายนอกมีคูและตาลแถว มีอุทยานและสระบกขรณีเหมือนดาวดึงส์พิภพ ภายใต้ต้นแคฝอยมีโรงเป็นที่ประชุมอยู่สี่ทิศ มีศิลาสี่แผ่นดาดอยู่ทิศละแผ่น เป็นพื้นแห่งโรงประชุมนั้น ศิลาแต่ละแผ่นกว้างใหญ่30 โยชน์ เป็นที่ประทับแห่งพญาอสูรทั้งสี่ในเวลาประชุมตามอสูรราชประเพณี ในพิภพอสูรนั้นสว่างไสวด้วยรัศมีแก้วเหมือนกับนาคพิภพ ส่วนในอรรถกถาจุลตัณหาสังขยาสูตร กล่าวไว้ว่าสถานที่ชื่อว่าภพอสูรนั้น อยู่ที่เบื้องล่างของภูเขาสิเนรุราช พื้นที่ประมาณเท่าดาวดึงส์พิภพที่อยู่บนยอดเขาสิเนรุราชนั้น เมืองอสูรบังเกิดอยู่บนหลังทรายแก้วเหนือแผ่นดินฝุ่น ดังที่ได้กล่าวแล้วว่า แผ่นดินศิลาตั้งอยู่ในส่วนเบื้องล่างของแผ่นดินฝุ่น ผาสามเส้าตั้งอยู่บนแผ่นดินศิลา พญาเขาสิเนรุราชนั้นตั้งอยู่บนผาสามเส้านั้น ภพอสูรตั้งอยู่ณที่แห่งนั้น ทรายแก้วตั้งอยู่บนจอมแผ่นดินศิลาภายนอกผาสามเส้านั้น น้ำทะเลตั้งอยู่บนทรายแก้ว พวกนาคตั้งอยู่เบื้องล่างทรายแก้วในน้ำนั้น ทั้งน้ำทั้งทรายแก้วต่างเปิดช่องในเวลาที่พวกอสูรและนาคผ่านไปมา แม้น้ำในหนทางก็ปรากฏด้วยอานุภาพของอสูรและนาคเหล่านั้น น้ำในที่นั้นมีประมาณ 84,000 โยชน์ นอกนั้นเป็นระเบียงแห่งเขาสิเนรุราช ในฎีกาอัฏฐนิบาตอังคุตตรนิกายแสดงไว้ว่า ภพของอสูรมีอยู่ณส่วนภายใต้แห่งเขาสิเนรุราช เหล่าอสูรเมื่อจะอยู่ในภพนั้นก็ดี ย่อมเนรมิตมณฑปที่เชิงเขาสุเนรุราชนั้น แล้วเล่นเพลิดเพลินอยู่ในมหาสมุทร เพราะฉะนั้นภายใต้เขาสิเนรุราชก็ดี มหาสมุทรตอนใต้เชิงเขาสิเนรุราชก็ดี ภายนอกจากเชิงเขาสิเนรุราชก็ดี ย่อมเป็นที่อยู่ของพวกอสูรนั้น ในคัมภีร์จักรวาลทีปนีกล่าวไว้ว่า การบังเกิดขึ้นแห่งภพอสูรนั้น แต่เดิมอสูรพิภพตั้งอยู่ในดาวดึงส์พิภพ ต่อมาในสมัยที่มัคคมานพพร้อมด้วยสหาย32คน บังเกิดเป็นท้าวสักกะเทวราชในพิภพดาวดึงส์นั้น เหล่าอสูรที่อาศัยอยู่ในเทวโลกชั้นดาวดึงส์นั้น คิดว่าจะต้อนรับพวกเทพบุตรใหม่ จึงจัดงานเลี้ยงขึ้น ท้าวสักกะได้นัดหมายกับสหายเทวบุตรว่า พวกเราจงอย่าดื่มน้ำนั้น น้ำนั้นมีชื่อว่าน้ำคันธบาล ซึ่งเป็นน้ำหวานชนิดพิเศษ มีรสชาติอร่อยยิ่งนัก แต่เมื่อดื่มแล้วจะเมานอนสลบไสล จนมิอาจยกศีรษะขึ้นได้ ส่วนพวกอสูรเจ้าถิ่นนั้น ดื่มน้ำคันธบาลนั้นแล้ว ด้วยขันอันเป็นทองคำจนเกิดความพอใจตามความต้องการของตนแล้ว เมื่อเมาแล้วก็ล้มลงบนพื้นแผ่นดินนั้น นอนอยู่ในที่นั้นๆ ท้าวสักกะจึงรับสั่งให้สหายเทพบุตรนั้น จับเทวดาเจ้าถิ่นที่เท้าแล้วเหวี่ยงไปยังเชิงเขาสิเนรุราชทั้งหมด ด้วยเดชแห่งท้าวสักกะนั้น พวกอสูรเหล่านั้นได้มีหัวปักไปแล้วในมหาสมุทร ลำดับนั้นพิภพอสูรประมาณ10,000 โยชน์ได้บังเกิดขึ้นณพื้นเบื้องล่างแห่งเขาสิเนรุราชนั้น เพื่อรองรับอสูรทั้งหลายเหล่านั้น ด้วยอานุภาพแห่งบุญของอสูรเหล่านั้น พร้อมกันนั้น ต้นดอกแคฝอยก็ได้บังเกิดขึ้นเป็นต้นไม้ประจำพิภพอสูรตลอดกัป เสมือนต้นปาริชาติที่เป็นต้นไม้ประจำพิภพดาวดึงส์ เหล่าอสูรที่เหวี่ยงลงมาจากดาวดึงส์จึงมิได้รู้ว่าตนตกลงมาอยู่ในภพอสูร ตราบจนถึงฤดูกาลที่ดอกแคฝอยออกดอก เมื่อนั้น เหล่าอสูรจึงมีสติระลึกถึงดอกปาริชาติ ที่ตนเคยประพาสเล่นในดาวดึงส์พิภพ ต่างปรารถนาที่จะกลับคืนสู่ดาวดึงส์พิภพ จึงจัดเตรียมทัพอสูรโยธาทั้งหลาย นับด้วยแสนโกฏขึ้นไปกระทำสงครามกับท้าวสักกะ ตีกลองร้องป่าวประกาศอสูรราชบริวาร ยกขึ้นไปหมายจะชิงชัยให้ชนะ ในอากาศอันเป็นสนามรบนั้น รุ่งเรืองแล้วด้วยรัศมีแห่งเครื่องประดับ แสงหอก แสงดาบ แสงโล่เงิน แสงโล่ทอง แสงโล่แก้ว แวววับประดุจสายฟ้า เสียงโห่ร้อง เสียงฆ้องกลอง เสียงแตร เสียงสังบรรลือสนั่น ประดุจดังเสียงอัศนีบาท พระคันธรจนาจารย์วิสัชนาไว้ว่า สงครามระหว่างอสูรกับเทวดาชั้นดาวดึงส์นั้น มีการผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะด้วยเดชแห่งฤทธิ์ อาการที่รบราฆ่าฟันกันนั้น เปรียบเสมือนทารกที่เล่นคึกคะนอง ซึ่งส่วนใหญ่แล้วอสูรมักจะเป็นฝ่ายปราชัยเสียโดยมาก ในคัมภีร์โลกบัญญัติอสุรชาติวิภาคกัณฑ์ที่ 4 แสดงไว้ว่า ภพอสูรตั้งอยู่ภายใต้เขาสิเนรุราชสี่ทิศ เปรียบเสมือนก้อนเส้าทั้งสี่ แต่ละส่วนมีไหล่บริเวณใต้น้ำทะเล รอบทวีปมีความลาดเอียง แผ่ยื่นออกไปจากทะเลฝั่งละ 124,000 โยชน์ รอบไหล่ทวีปทั้งสี่ของแดนอสูร 450,000 โยชน์ ท่ามกลางไหล่ทวีปทั้งสี่มีเมืองอสูรอยู่สี่เมือง ล้อมรอบด้วยกำแพงทอง มีประตูพันช่อง ด้านนอกมีคูล้อมรอบด้วยแถวแห่งต้นตาล ในระหว่างมีสระโบกขรณี เหนือคูมีหมู่อสูรและอสูรกัญญาพากันเล่นสนุก ประหนึ่งเป็นป่าไม้แห่งความสนุกสนาน ด้านนอกสระโบกขรณี มีอุทยานอยู่สี่แห่ง ภายในคูสระและอุทยานมีนครอสูร มีต้นไม้ชื่อว่าจิตตปาตลี หรือต้นแคฝอย เป็นต้นไม้ประจำเมือง ใกล้โคนต้นแคฝอยนั้นมีศิลาอยู่สี่แผ่น แผ่นละประมาณ30 โยชน์ พญาอสูรทั้งสี่ประจำอยู่ณที่แห่งนั้น ภายนอกมีคูน้ำ แถวตาล สวนอุทยาน สระโบกขรณี คล้ายคลึงกันกับดาวดึงส์พิภพ มีที่ประชุม ปราสาท วิมาน กุฏาคารที่พำนัก ร้านตลาดและถนน ย่อมมีแผ่ไปในประตูทั้งหลาย ภายนอกนครมีหมู่บ้านอสูร นิคมอสูร ชนบทอสูร ในพิภพอสูรนั้นสว่างด้วยรัตนแก้ว เหมือนกับนาคพิภพ ในแต่ละทิศจะมีจอมอสูรทั้งสี่ปกครองอยู่ จอมอสูรทางทิศตะวันออก ชื่อว่า เวปจิตติ มียุวราชชื่อว่าสุจิตตะ ครองความเป็นราชาของอสูรมเหสัก ตลอดถึงอสูรที่ชื่อว่ากาลกันจิกา อันเป็นอสูรที่ทรามมากกว่าอสูรทั้งปวง ที่มีรูปร่างริมฝีปากแบะ มีริมฝีปากแคบ มีเล็บยาว บางพวกมีเท้าคด เล็บกุด ผิวสีเหลืองซีด มีเส้นเอ็นอันสะพรั่งทั่วทั้งร่างกาย มีดวงตากลมโปนออกมา มีจมูกและเท้ายาว เป็นอสูรที่อยู่ในปุพพวิเทหทวีป และอุตรกุรุทวีป ล้วนอยู่ในความปกครองของจอมอสูรทั้งสองนี้ ที่เพียบพร้อมด้วยจตุรงคเสนา พลช้าง พลม้า พลรถ และพลราบ ย่อมบุกขึ้นไปรบกับเทวดาบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์อยู่เป็นเนืองนิตย์ จอมอสูรทางทิศใต้ ชื่อว่าสัมพร มียุวราชชื่อว่าสุจิ ทั้งสองเป็นจอมอสูรที่อยู่ในชมพูทวีป จอมอสูรทั้งสองนี้เพียบพร้อมด้วยจตุรงคเสนา คือพลช้าง พลม้า พลรถ และพลราบ ย่อมบุกขึ้นไปรบกับเทวดาบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เช่นกัน จอมอสูรทิศตะวันตกมีชื่อว่าพลิ มียุวราชชื่อว่าอุสุโลชะ ทั้งสองเป็นจอมอสูรครองความเป็นราชาของพวกอสูรที่อยู่ในอมรโคยานทวีป จอมอสูรทางทิศเหนือมีชื่อว่าปหารทะ มียุวราชชื่อว่าราหูจอมอสูร ทั้งสองเป็นจอมอสูรครองความเป็นราชาของพวกอสูรที่อยู่ในอุตรกุรุทวีป ในอรรถกถาสักกะสังยุตกล่าวถึงพวกอสูรไว้ว่า อสูรเหล่านั้นทัดเทียมกับเทพบนชั้นดาวดึงส์ โดยอายุ พรรณะ ยสะ อิสริยสมบัติ แม้ขนาดร่างกายของพวกอสูรก็เหมือนกับพวกเทพ เว้นแต่ราหูที่ในอรรถกถาโสนทันทสูตรกล่าวว่า ราหูจอมอสูรมีความสูง 4,800 โยชน์ อ้อมแขนราหูนั้น 1,200 โยชน์ ลำตัวหนา 400 โยชน์ ฝ่ามือและฝ่าเท้าหนา 300 โยชน์ ในอรรถกถาแห่งสุริยสูตรกล่าวไว้ว่า ฝ่ามือฝ่าเท้าหนา 200 โยชน์ อรรถกถาเมตตสูตรกล่าวไว้ว่าระหว่างนิ้ว 50 โยชน์ ข้อนิ้วมือนิ้วเท้า หว่างคิ้วก็ประมาณ 50 โยชน์ คอและหน้าผากประมาณ 300 โยชน์ ศีรษะประมาณ 400 โยชน์ ปากประมาณ 200 โยชน์ ช่องปากลึก 300 โยชน์ ราหูจอมอสูรนั้นเห็นพระจันทร์และพระอาทิตย์ไพโรจน์อยู่ ถูกความอิจฉาริษยาครอบงำแล้ว จึงลงสู่ความวิถีโคจรของพระจันทร์และพระอาทิตย์นั้น อ้าปากค้างอยู่เป็นเนืองนิด จันทราวิมานและสุริยวิมานมีประมาณ 300 โยชน์ เป็นประหนึ่งว่าถูกซัดเข้าไปในเหวใหญ่ ทวยเทพที่สถิตอยู่ในวิมานนั้น ถูกมรณภัยคุกคามแล้ว ต่างร้องเป็นเสียงเดียวกัน ส่วนราหูนั้นบางคราวเอามือปิดวิมาน บางคราวก็ซ่อนวิมานนั้นไว้ใต้คาง บางคราวก็ใช้ลิ้นแลบเลียเอาวิมานนั้น บางคราวก็อมไว้ในระหว่างกระพุ้งแก้ม ยืนอยู่ณดังที่คนโบราณเรียกว่าสุริยคราส อันเป็นเหตุการณ์พระราหูอมดวงอาทิตย์ และจันทรคราส อันเป็นเหตุการณ์พระราหูอมพระจันทร์ฉะนั้น ในพระอภิธรรมมัตถสังคหะ ปริเฉทที่ 5 วิถีวิมุตติสังคหวิภาค แสดงไว้ว่า อสุรกายนั้นมีอยู่3ประเภท คือ เทวอสุรกายอย่างหนึ่ง เปตอสุรกายอย่างหนึ่ง นิรยอสุรกายอย่างหนึ่ง เทวอสุรกายนั้นแบ่งออกเป็น6พวกคือ เวปจิตตอสุรกาย ราหูอสุรกาย สุภลิอสุรกาย ปหาระอสุรกาย สัมภรตีอสุรกาย และวินิปาติกะอสุรกาย เทวอสุรกาย4จำพวกแรกนั้น เป็นปฏิปักษ์ต่อเทวดาบนชั้นดาวดึงส์อาศัยอยู่ภายใต้ภูเขาสิเนรุราช แต่เวปจิตตอสูรเสวยสมบัติอยู่ในพิภพอสุรกาย ภายใต้ภูเขาสิเนรุราชนั้น นับเข้าไปในจำพวกเทวดาชั้นดาวดึงส์ ส่วนวินิปาติกะอสุรกาย มีรูปร่างสันฐานเล็กกว่า อำนาจน้อยกว่าเทวดาบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ เที่ยวอาศัยอยู่ในโลกมนุษย์โดยทั่วไป เช่น ตามป่า ภูเขา ต้นไม้ และศาล ซึ่งเป็นที่อยู่ของพวกภุมมัฏฐเทวดา หรือเทวดาบนภาคพื้นดิน จึงถูกนับเข้าไปในเทวดาชั้นจาตุมหาราชิกา ส่วนเปตอสุรกายนั้นมี3จำพวกคือ กาลกัญจิกะเปตอสุรกาย เวมานิกเปตอสุรกาย อาวุธิกะเปตอสุรกาย กัญจิกะเปตอสุรกายนั้นมีร่างกายใหญ่โต แต่ไม่มีแรงเพราะมีเลือดมีเนื้อที่น้อย สีสันคล้ายใบไม้แห้ง มีตาโปน คล้ายตาปู มีปากเท่ารูเข็มตั้งอยู่บนกลางศีรษะ ไม่มีความสว่างรุ่งโรจน์ เวมานิกเปรตอสุรกาย คือเปรตที่มีวิมานอยู่ จะเสวยสุขและทุกข์สลับกันไป บางตนข้างแรมเสวยทุกข์ ข้างขึ้นเสวยสุข บางตนกลางคืนเสวยสุข กลางวันเสวยทุกข์ เวลาเสวยสุขนั้นจะอยู่ในวิมานชั้นดาวดึงส์พิภพ มีร่างกายอันเป็นทิพย์สวยงาม เวลาจะเสวยทุกข์ต้องออกมาจากวิมาน ร่างกายก็จะเปลี่ยนกลายเป็นเปรตที่มีความน่าเกลียดน่ากลัว อาวุธิกเปรตอสุรกาย เป็นเปรตจำพวกหนึ่งที่ประหัตประหารกันเองด้วยอาวุธต่างๆ ต่อมาเป็นส่วนของนิรยอสุรกายนะครับ นิรยอสุรกายเป็นเปรตอีกจำพวกหนึ่ง ที่เสวยทุกขเวทนาอยู่ในโลกันตนรก มีความเป็นอยู่เหมือนค้างคาว เกาะอยู่ตามขอบจักรวาล หิวกระหายเป็นกำลัง เกาะไปพลางไต่ไป พบพวกเดียวกันก็เข้าใจคิดว่าเป็นอาหาร โผล่เข้าไปหาก็พลัดตกลงไปในน้ำกกข้างล่าง และจะละลายไปในทันที แล้วเกิดขึ้นมาใหม่อีกครั้ง เป็นอย่างนี้ซ้ำไปซ้ำมา ครับก็จบลงแล้วครับสำหรับเรื่องของ อสุรกายภูมิ ซึ่งเรื่องของอสุรกายภูมินั้นอย่างที่ผมได้กล่าวไปข้างต้น คือจะมีความคล้ายคลึงกับเปตภูมิหรือว่าเปรตวิสัยครับ ครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ และเพื่อที่จะไม่พลาดในการรับชมคลิปต่อไปของผม อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ขอขอบคุณทุกท่านไว้ณโอกาสนี้ครับ ขอบคุณครับ